อามินนี่จ๋าถามถึงความรู้สึกวันนี้หน่อยกับการมาร่วมงานกับทางไอคอนสยาม
ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้รับเลือกมาเป็นนางสงกรานต์ในปีนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่า วันนี้ตื่นเต้นนะคะยอมรับตื่นเต้นมากๆแล้วก็ไม่เคยได้แต่งชุดไทยจัดเต็มแบบนี้ค่ะตั้งแต่แต่งตัวก็รู้สึกขนลุกขนลุกซู่เลยค่ะ ดีใจเป็นเกียรติมากๆจริงๆค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกของมินนี่เลยป่ะที่ได้โอกาสแต่งชุดไทยเต็ม
เป็นครั้งแรกที่ได้แต่งเต็มขนาดเนี้ยค่ะ
เออ
แบบว่าคือเย็บสดกับตัวเลยใช่แล้วก็เครื่องประดับทุกชิ้นคือมี story แล้วก็มีค่าล้ำค่ามากๆนะคะหนูก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้ใส่
งั้นรีวิวให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมว่าชุดวันนี้มีอะไรยังไงบ้าง
โอ้โห ชุดวันนี้ใช่ไหมคะ อันดับแรกนะคะ คือเป็น ทอง แล้วก็มีทั้งกำไลก็คือต้องไม่แน่ใจว่าใช้ยังไงใช้คำศัพท์ว่าอะไรแบบว่า layer
เออ
layer อย่างนี้สวยงามนะคะ มีแหวนแปดวงหนูเป็นคนเลือกเองด้วยแหวนนะคะ แล้วก็มีสไบแล้วก็สะพัก
อืม
ก็ มี story แล้วก็ที่หนู proudly present นะคะ มีเข็มขัดนะคะ ตรงนี้ไม่รู้ว่าเห็นกันไหมเป็นตัว M ด้วยอะ
อ๋อ
เป็น M มาจากชื่อหนูมินนี่
มินนี่ที่หัวหนักไหมลูกเครื่องที่หัวหนักไหมลูก
ตอนแรกไม่หนักเท่าที่คิดไว้ค่ะ พอใส่มาเนี่ยสักหลาย ๆ ชั่วโมงก็เริ่มตึง ๆ แล้วค่ะ
อ่า
ใช่
กับบรรยากาศงานวันนี้งานสงกรานต์ปีนี้
วันนี้ครึกครื้นมาก ๆ นะคะ แล้วก็มีแฟนคลับ Neverland จากต่างประเทศก็บินมาดูกันเยอะมาก ๆ ค่ะ ก็ดีใจแล้วก็ คุณพ่อคุณแม่ เพื่อน ๆ ก็มาดูกันเยอะมาก ๆ ค่ะ ก็ดีใจคนเยอะคนเยอะมาก
การกลับมาทำงานในประเทศไทยช่วงนี้เป็นไงบ้างมินนี่
ดีใจค่ะ เหมือนช่วงนี้หนูมีโอกาสได้กลับมาทำงานที่ไทยบ่อยขึ้น ก็เลยรู้สึก อิ่มเอมละกันค่ะ ดีใจที่ได้กลับมาเจอแฟนๆที่ไทยบ่อยด้วย
มีโอกาสไปเที่ยวไหนบ้างไหมมินนี่ช่วงสงกรานต์ตอน
ความจริง งานวันนี้คือหนูเพิ่งถึงเมื่อเช้าค่ะ แล้วก็มางานเสร็จแล้วพรุ่งนี้เช้าหนูก็บินกลับเลยเพราะมีงานต่อที่ประเทศเกาหลี
อ๋อ
ใช่
งานที่เกาหลีช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ช่วงนี้ก็เรื่อยๆค่ะ ยุ่งๆอยู่แล้วก็เตรียมพอดีเพิ่งโปรโมทอัลบั้มล่าสุดไปแล้วค่ะ แล้วตอนนี้ก็เตรียม รอทำอัลบั้มใหม่อยู่
อัลบั้มใหม่ตอนนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อุ้ยบอกได้ไหมนะก็ประมาณเกือบเกือบประมาณสัก 30%แล้วกันค่ะ
อืม
ใช่เริ่มทำเพลงกันแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างกับกระแสของเราที่แบบว่าดีขึ้นดีวันดีคืนกับ
โอ้ยดีใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณแฟนคลับเสมอเลยค่ะ เพราะว่าคืออย่างแฟนคลับที่ไทยบางทีช่วงก่อนหน้านี้หนูก็ไม่ได้มีโอกาสกลับมาเจอแฟนคลับบ่อยเท่าไหร่ใช่ไหมคะแต่ก็เราค่อยคอย support แล้วก็เป็นกำลังใจหนูรู้สึกขอบคุณมากๆค่ะ ช่วงนี้ก็พยายามกลับมาที่ไทยบ่อยขึ้น จะได้เจอแฟนๆให้หายคิดถึง
มินนี่มีโอกาสอ่านคอมเมนต์ของแฟนคลับที่เขียนถึงเราบ้างไหม
มีบ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่หนูจะชอบส่งมาให้ดูว่าเอ้ยมีคอมเมนต์อย่างนี้อย่างนี้นะ วันนี้สวยนะเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไงบ้างว่ามันเป็นกำลังใจให้ในการทำงานของเรามากน้อยขนาด
เป็นค่ะ เป็นกำลังใจให้หนูเยอะมากๆ รู้สึกบางทีก็มีบ้างที่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเห็นกำลังใจของแฟนคลับหรือว่าทุกๆคนหนูก็มีกำลังใจก็รีบอยากทำงานรีบปล่อยผลงานใหม่ๆมาให้แฟนๆได้ชมกันค่ะ
พอเรามันมีโอกาสได้มาสัมผัสบรรยากาศเมื่อกี้เจอแฟนคลับเดินไปหาด้วย
ใช่
เป็นไงว่ามีคุณยายคนหนึ่งมาแบบว่า
ใช่ค่ะ มีคุณยายท่านหนึ่งนะคะมาแบบว่าอวยพรหนูด้วยหนูรู้สึกว่าเอ้ยแบบว่าเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆเพราะหนูคิดถึงบรรยากาศงานสงกรานต์ที่ไทย มากๆเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้กลับมาช่วงสงกรานต์หลายปีแล้ว
กี่ปีแล้วว่ามินนี่
หนูว่าตั้งแต่เดบิวต์ไม่ได้กลับมาช่วงสงกรานต์เลยค่ะใช่ประมาณหนูว่า7
หมดเลย
ปีได้แล้ว
เปลี่ยนไปไหมพอมาเห็นบรรยากาศ
ครึกครื้นมากค่ะหนูดีใจที่แบบว่าเหมือนคือมีชาวต่างชาติเลยนะท่องเที่ยวมาเที่ยวงานที่ประเทศไทยเยอะมากๆแล้วรู้สึกว่ามีหลายๆท่านที่รู้จักบอกว่าเอ้ย มาประเทศไทยช่วงนี้มาสงกรานต์หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจที่คนรู้จักงานสงกรานต์เยอะเยอะมากขึ้น
อย่างกระแสมินนี่ที่บ้านเราเป็นไงบ้างอ่ะที่ได้ประกาศเจอ
ไม่แน่ใจว่าดีไหมแต่ก็เหมือนจะมีวันนี้ก็น่าจะมีคน
มาให้กำลังใจเยอะนะ
รู้จักหนูเยอะขึ้น <laughs> ใช่ก็ดีใจค่ะทุกคนแบบว่าให้การต้อนรับหนูอย่างอบอุ่นมากจริงๆค่ะ
โอเคงั้นมินนี่ฝากผลงานมินนี่เลยค่ะลูก
ค่ะก็ล่าสุดก็เพิ่งปล่อยG-IDLE เพิ่งปล่อยอัลบั้มที่ 2 ไปนะคะ Two นะคะ ก็โปรโมทเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลังเตรียมอัลบั้มใหม่ยังไงเร็วๆนี้ติดตามชมกันได้แน่นอนยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้มินนี่แล้วก็พวกเรา G-IDLE ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วมินนี่อวยพรปีใหม่สงกรานต์ไทยหน่อย
ค่ะก็ ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ ปี 2567 นะคะ ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็เล่นน้ำก็เล่นน้ำกันอย่างปลอดภัย แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
โอเคมินนี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งนะคะ